กันใจมุมมุบพี่น้องไงนี่ละมองข้างหน้าเลยพี่น้องเงฮึบโอ้ยโอเคพี่น้องเัวอโดยให้ใจโมทัวต้องพี่น้องไัอแมนโอ้คือเห็นแน่นอนพี่น้องไยเบื่องนี้กวน อนนี่มันสิเป็นรวมๆไงเด้อเนาะดาบสบายดีเลยพ่อแม่พี่น้องช้างคือถ่วมคักถ่วมแน่แท้เนี่ยให้คอยพิสูจน์ดวงบ่อพ่อพี่น้องไงปุ๊บท้อเอาสบายดีอาจารย์ โดยไปไล่พวกเฮาเนี่ยนี่นะบุพุคือกันเนาะต้องรองก่พปวดโพพี่น้องเไยเบิ้งเนื้อเพิ่นสิไปนี่เนาะพี่น้องเนาะโดูไปได้บ่เนาะบาทเนี่ยต้องไปฮึฮโดยพี่น้องเไยพวกลงไปย่างมึงบ่บาดเนี่ยเออเจาพี่น้องไงโอ้ทั้งเกยเพิ่นไปย่างเบิ้งพี่น้องเไย โดยพี่น้องไงคููเป็นยังพีสูตรเพิ่งเ้พี่น้องไงเมนเมนน้ำลงนะบ่อนี่ไะขนาดลงยังช้ำนี่ได้นี่พี่น้องไงนักนวงอะไรนี่ ไปตามล่องไม้เนาะเอออันนี้อันนี้น้ำล่องนะบ่หนิเมย์อโอ้พี่น้องเลยขนาดลงมันยังซจำนี้บ่จะจ้าก,ก็ไปได้เนะเาะโอ,โอ้โดยพวกแตกขึ้นว่าพี่น้องเลยนั่นก็เป็นตรงไหฮตรงนาบ ถ่วมเข่าถ่วมน้ำหุ่นมีตีต้อยพี่นอ้องไงอยู่เจได้ก็มีตะน้ำพี่น้องไงเมืองอัดสะพอนเนาะพี่น้องเนาะทั้งประตูนกบอาจานช่องอาจารย์ทอานี่ก็สิไปหมดละทั้งวัดอุ้ยเวียงพี่น้องไงพอดีมาทั้งนี้น้ำท่วมพี่น้อง โอ้พี่น้องเไยเป็นห้องอย่างนี้บาทนี่เนาะห้องกวกกวกอยู่เนาะอันนี้ได้โดยได้ยี่ว้อหมโดยสบายดีเด้อก็ย่อแต่เศร้าเพันบ่อนี่ยนะอืม โพี่น้องไ้ท่วมชี่ทุกปีบ่อเมนนี่มิเออบโมิปีนี้บบท่วมแห้งี่ก้อนนั่นจนจุก้โคไป้าโตโดยโดยนี่ถือว่าบนักโบนี่น่ะ Oh. ปีกนก้่อนมันบ่าจนถ่วมขวดเด็กนี่นะโอ้ปีได้ขดโได้เนาะโดยโดยมีผุตกน้ำได้ยนยันู้อยนมีุตกน้ำโอ้น้ำถ่วมอย่างที่บอ่อ oh. โดย ครบเลยเนยนี่เนาะโค้ดมยโคดเยนเมืนเป็นญาตินะเอาเอาแสแม่ให้มันมาด้อแม่เด้อโดยไม่ไมยากไคุกฮไม่ลุดฮะไม่ลุดบอโจ่ายแล็บบานนี้พี่น้องเลยขอสบายดีอาจารย์โดยไปเป็นเป็นแต่ไปได้อยู่บน ฮะเบิ้งมาตูนยางเบิ้งก่อนนะเป็นยังไงพี่น้องเอ้เนาะลองเบิ้งก่อนได้พี่น้องเอ้โดยอ่านู้ลืมวาเวียดวาวนี่ห้างมื่บ้านพี่น้องเอ้เนาะไปเบิ้งรู้โอ้พี่น้องเอ้ทั้งอาจารย์นอกจากเบิ้งทั้งมาตูนไปเมื่อกี้นี่ผัดยางเลาะเบิ้งหน่อยไม่มันหน่ำเชาะดื้อออกพี่น้องเอ้อยู่ระหว่างร้อยต่อชุด จะพานเด็กพอดีพี่น้องนั่นแหละบอกอาจารย์ไปแล้วพี่น้องเลยมันห่างองอ,งอกประมาณศอกนี่แหละพี่น้องเลยพอน้ามสะไม่ออกลุดหนวกเบ็ดเฉียวทางรถใหญ่ยยไปบ้านนี่พี่น้องเลยอุ้ว่าเฉียวไปได้โบสิไปหาบ้านอาเอ้ยเวียงมันจะเป็นหวยพี่น้องเลยอยู่มองนี่จดสะพานขามนี่แหละมือเศร้านี่ ทางมแม่เราว,ว่าขึ้นลายกุนีเราวะนี่มันมันบกแล้วเราวะมันยบลงเลยเดือดสำนีเราวะได้บ่าจานเป็นตายอยู่บ่าย่านบ่ได้คอยว,วะโอสำรวจเบ่งไปน้องไง มันมีมองเรียวละ่ะเป็นแต่ย่านแห้งพี่น้องเลยหลุด,ดจักเป็่นกันยังสลอกันอยู่พี่น้องไปบ่ได้มื่งกี้นี่ ทางบ่ตูนก็ทาใพี่น้องเบิ่งบ่ทันทางเอื้อยเพิ่น2คนเพิ่นก็ยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยูยูๆๆๆไป่ไปตกใ่เพิ่นบ่เห็นเด้พี่น้องพารถลมปางงางยังดีอยู่ไปตกตรงที่ว่าอ่แมพังเนาะพี่น้องเนาะมันฮอดแล้วก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยโอ้อยู่พุ่นแหละังอาจารย์เียงเฮาจกหาเบิ่งไม้พี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นะตกเมื่อกี้นี่ ตัวโทรศัพท์ตกน,นี่พอแห้งอีกเนี่ยน้องพี่น้องเนาะหน้าผลพี่น้องเอ้ยสิ่งลำบากเก่งสิล่ะได้บ่ได้ยูดสิทางอาจารย์เขาว่าได้อยอาชาพี่น้องเลย อยู่มองนี่เจ้าเศนอยู่บ่มองมองไม่เงือนี่มันคือผู้คักแทะไม่เส้นนี่ยานตินรดเหยียบบถืกตรงนี้นะอาจารย์ถ้าว่ามันเห็นแบบอุ้มทุ่มอุ้มทุ่มนี่ยังไข่อยู่ไดยค่อยว่าั่นวับรวดชุดด้วยมองนี่นะเห็นแต่ไม้แผ่นเดียวอยู่ตรงนี้ mong thì là hông song cả. Tuần nay bật này cứ do nghe nè. Đãi bò. Chào nem hiển bò. Nem hiển cua vào đãi bò, mong này. Mong này. Bò mận hang, thế mà của nó ní. Đôi. มันคือโปันนั่นน,นะโอ้ก,อกว่างโก้เลยโดยโดยเนี่ยยุ๋งใช่นี่แหละข่อยย่านมองนี่อาจารย์นี่ไน่ไต่มาสองเส้นผลลัอยู่มองนี้สรุปลงนี่อ๋ออันอนี้มันที่เดชนะฮะทอดพ<อ>ุนบ่เนียอยู่ก็เคยมาอยุกบ่อใช่ยู่คำเจ้าจากเส้นเนี่ยพี่น้องโดยฮาสัดงชันทั้งโมตูนไปรอถ่ายอยู่พุ่นเด้อโดยพี่น้องเลย ทางประตูน้อไว่ายโตกพี่น้องเลยฮึบย่านเด้เนาะโตกลงน้ำนี่พ่อเองพี่น้องเไยโอ้ยนั่นได้นั่นบโอเคยัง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 ได้อยู่พี่น้องเยอ่ะเดี๋ยวประตูไปรอถ่ายพุ่นลราพี่น้องเไยเนาะรุดน้ำกันว่าจาเโาชิมาได้บ่เดี๋ยวเดินอดพ,อนพี่น้องเไยนะ ຮູ້ຈັກທໍາຜູ້ຊາວເພິ່ນກໍຄ້າມບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງອ ช่วงระหว่างการเดินทางไปหาเอื้อยเวียงพี่น้องเลยและน้องเดือนกสีประมาณนี้ถนนหนทางน้ำท่วมขัวพี่น้องท่วมหนทางขันขางสีลำบากแน่นอนนึง,นงพี่น้องเลยเด้อฝากพีพ่ฝากน้องผู้ใดไปมาสัญจรอยู่ในเส้นทางเสนเน้นนี้เนาะกสียากแน่นอนนึงพี่น้องเลยอ่ะอดละบาดนี่พี่น้องทั้งบรรุนกะ ใช่แหันกล้องไปหาอาจารย์เนาะอยู่รถปุ๊นี่แหละพี่น้องเลยมองที่ว่ายางย่างย่างนี่มันจะเป็นไหมพี่น้องเลยดึงดังดึงดังอยู่จุดนี่ตกนี่พอ้งเดี๋ยวพี่น้องเลยโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาลุ้นมาเอาใจซ้อยกันพี่น้องเลยมารถ่าเตียงสิมาได้บ่โอ้กำลังมาพี่นอ้อง กันใจมุบๆพี่น้องเไยนี่ละมองข้างหน้าเลยพี่น้องไงเฮ้ยโอ้ยโอเคพี่น้องเไยโดยให้ใจโบทั่วท้องอพี่น้องเไงเมนโอ้คือเห็นแน่นอนพี่น้องเไยเบอร์เนี่กว่า ดดโดยลดรมเลอัพี่นอ้องไงโอ้เตียงทีเบิงภูค้ากันจูงลูกจูงเต่ามาแล้วพี่นอ้องไงหายใจจนโทัวท้องวาตุนไงเลยรุดรับกันพี่น้องไงโอ,โอ เมนนี่นะคือจังจันได้จันไม่รุดหนอกกันนะนี่นะโอ้ยเสียงใดโอ้นี่ก็นรุดเป็นตะย่านเฮงหนูเนาะเบื้องเนี่ยผลสีพามันอ่าช่วงร้อยต่อนี่ไม่มันรุดหนอกกับจันเลยช่วงร้อยตัวนี่เราว่งเด้อนี่เด้อเพราะว่านี่ไม่มันออกนี่นี่มันรุดหนอกเลยนี่ย่างมานี่

มึงเดีาปำต๊กนี่งและฮะพี่ฮะพี่ฮะพี่พี่เว้ยเออไปโดยลงกลดไ้เจ้าน่ะเจ้าน้อยสิบหูอยู่มองนี่เอาๆมาเด้อเอาอามาเอามาตามห้อกันมาบ้านนี่เบอนานนี่แหละขับรบรกขี่มาลดไ้ว่ โอ้เอาตามห้อยกันมาเด้อเบิ่งย่างตกล่องเด้อเอามาพอมาอุ้ยจนบวชนอดล่องฮอดทางน,นี่ได้บ่เึบดึงครับดึงตะกร้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวเขาเจียบมไม้ก่อนมานี่เลียเด้อเดี๋ยวเด้อหนึ่งสองสามยกขึ้นอืออ้าบาดนี่เอาได้ปอเออไปบาดนี่ Đôi, đôi. Rồi rồi. Nó <laughs> à. mình làm bạc, làm bột, mình lâm bạc lâm buồn mới đó Rồi. Nào, trên đấy nè. Má áo má đây bố, Rồi. Đó viết lá bạn này. Rồi rồi. Hả? พูดแล้วก็สิไปทั้งหน้าต่อพูดนล้วพ่อเลยไปบ้านนอ้ยเวียงพูโดยทั้งลูกกับโมเมนท์ั้งนี้ดอกอยู่เชโน่พูนโดยมหาทั้งโดยอ่าใครอยู่ดอกบ้านอยู่พุูนบ่โดยโดยอ้าวยังได้น้ำให้หน้าท่วบ่ถ่วมาแล้แบบนี้แหละปลาเขาน้ำซัมปลากันเอาประเด็นี่เนาะจากมือแล้วนี่ท่วมนี่นะสองมือนี่บ่ โอ้ตายแล้วพี่น้องไงยังแม่นท่วมคักท่วมเนาะเอาเอาเอาชู่ๆพอโดยพี่น้องเไงเนาะเอได้ธรรมชาติผลพาอากาศพี่น้องเเอยาไงแต่งโมได้เอากระไดทั้งประตูหนุนตัพี่น้องไม่มันลดนอกหายใจอยู่บนทั่วท้องเมนจ่ายยากนะฮะเดมนบุ่งกล้าเขาจะล้มก่านะพุ่งขึ้นมาหนี่ก็รุ่น เอารถมาหนิเขาหมุบมุบม oh, oh, ah, ุบอยู่เมื่ี้นี่อยย่ารโทรศัพท์กเฮงห่วงโทรศัพท์โกเฮงลายซิงลายย่างเมื่อกี้นี่นะเอาเตสิเป็นเมื่อกี้นี่พี่ว่าไงเยาังเย ทั้งชาวเช่ารถไปบ่หน่าบ่บ่กเดียวเจ้าเช่ารถไปนะป้าเจ้า่าตินี่ขี่มาเบิ้งเชียวบ่อือโดยโดยตัวจริงเทียงจริงเป็นจังไดเราเราเคยบึ้งด้วยแต่เราบ่เอานึกทั้งแม่นึกบ่ได้บ่โดยมันกวาำเนาะ มันกว้างพี่น้องเลยเพราะว่าพิธีเได้หาธรรมาแต่สุวยพันตึกในเรื่องนี้โบว่าอยู่ใส่เนาะใส่อาจารย์รยน,น,น่าจะแม่นอาจารย์เลยเพราะว่าเห็นไม่พันขันไว้เพันรักไว้อยู่พี่น้องเลยพวกอยังไี้แหะห <c oughs> นาวบา่ตั้งมาเบิ่งน้ำหนี่บ่ คิดว่าเจ้าสิข่ามไปพุ่นได้โมูแมสเนาะจังว่าบมวาอยู่ใส่เนาะตั้งซุยพุงกระตึกนี่ก็ได้พี่น้องไงเป็นได้ปลากันไปเห็ดปลาแหกเป็นว่ะโดยอย่พุ่นได้ดายอย่พู่พูน่ะอย่พุ่นใส่มองพี่น้องไง ออคือลงไปเลือกแต่น้อน่ะเนาะฮึบปอตติดเล้าบาทนี่พี่น้องได้ปลาล้วได้บตหมดนี่อืม เรียบร้อยปะเชาพี่น้องเลยเนาะมีแห้งแล้วนี่เาียร์จาน่านเลยแล้วข่ามไปทั้งได้เลยนะว่างานเอาเบิกบาทนี่พี่น้องเลยวัดดวงซ้อเรากน้ไรเอา อ oh. no> ุ้ยมาเล็กพี่น um> ้องไงอุ้ยโอ้โหเฮ็ดวัดหลวงเราก็ได้ยเยิ้กั้นใจมุบมุเยิมบึมได้ยู่ไดอ้ชที่นี่แหละเป็นทีย่านวุ้ยตามขูอมูลซุกมึงดู พี <t une> <t une> <t une> <t une)> ่น้องไงโดยฮะโดยโดยอ้ามาขี่มาพ่อขี่มามอาบานนี้จอดก่อนามควอมู้ซื้อก่อนบานนี้เป็นไรไอ้บ้านอยู่พี่บ่บ่มาส่งคนเส่งื้อเียบบบแน คยหลายปีแล <muitas S 1> ้ว <sketches> บ่ส <len persu> <ions> yeah. ิ้นแล้วอันนีินลิแล้วอันนี่ยโบาน่บยานเจ้าที่ขอจอดรถแถวๆไปเลยบ่ไปเลยลุยเลยเ้าเจ้านี้งายกูนี่บ่ายแล้วเ้านี่เจ้าี่ยิงลายเ้านี่ยิงายมันลงแล้วนี่เอ่านี่มันท่วมหมแถวนี้บ่เลยนอน่นอนสุดยอดสุดยอดกลับใจได้เลยไปนอ้โสุดยอดนากุญสวนกิจมน่ย นี่ๆนี่ๆเนาะอยู่ครับพี่น้องเอยเบิ่งจังสิได้ใจถึงแน่อาจารย์ใจถึงพึ่งได้อีหลีเด้อจังสิไปไนี่นะสันนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าอ่โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทงเฮากสิได้ไปหาเอื้อยเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอาจารย์เนาะโดยอ่าปพี่น้องเอ้ยเดินทางกันบาดนี